สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ เป็นส่วนราชการส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีฐานะเป็นนิติบุคคลและเป็นกรมตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน เป็นองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการเช่นเดียวกันกับองค์กรหลักอื่น ได้แก่ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวง มีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา 24 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 ดังนี้ 1. ดำเนินการเกี่ยวกับราชการประจำทั่วไปของกระทรวง และราชการที่คณะรัฐมนตรีมิได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานใดสำนักงานหนึ่งในสังกัดกระทรวงโดยเฉพาะ 2. ประสานงานต่างๆในกระทรวง และดำเนินงานต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นงานที่ต้องปฏิบัติตามสายงานการบังคับบัญชา อันเป็นอำนาจหน้าที่ซึ่งจะต้องมีการกำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ หรือกำหนดในกฎหมายอื่น 3. จัดทำงบประมาณและแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง เร่งรัด ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติราชการในกระทรวง ให้เป็นไปตามนโยบาย แนวทาง และแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง 4. ดำเนินการเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ที่มิได้อยู่ในอำนาจของส่วนราชการอื่น 5. ดำเนินการอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการ ในการจัดระเบียบราชการในสำนักงานปลัดกระทรวง มีบทบัญญัติให้กระทรวงศึกษาธิการ มีปลัดกระทรวงคนหนึ่ง ตามมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 มีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1. รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในกระทรวง แปลงนโยบายเป็นแนวทางและแผนปฏิบัติราชการ กำกับการทำงานของส่วนราชการในกระทรวงให้เกิดผล และประสานการปฏิบัติงานของส่วนราชการในกระทรวง ให้มีเอกภาพสอดคล้องกัน รวมทั้งเร่งรัดติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในกระทรวง ให้เป็นไปตามแผนงานของกระทรวง 2. เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของส่วนราชการ ในสำนักงานปลัดกระทรวง รองจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงานปลัดกระทรวง ในการปฏิบัติราชการของปลัดกระทรวงดังกล่าว ให้มีรองปลัดกระทรวงเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการ และจะให้มีผู้ช่วยปลัดกระทรวงเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการด้วยก็ได้ ในกรณีที่มีรองปลัดกระทรวงหรือผู้ช่วยปลัดกระทรวง หรือมีทั้งรองปลัดกระทรวงและผู้ช่วยปลัดกระทรวง ให้รองปลัดกระทรวงหรือผู้ช่วยปลัดกระทรวง เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการ รองจากปลัดกระทรวง ให้รองปลัดกระทรวง ผู้ช่วยปลัดกระทรวง และผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่น ในสำนักงานปลัดกระทรวง มีอำนาจหน้าที่ตามที่ปลัดกระทรวงกำหนดหรือมอบหมาย พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 มาตรา 20 ให้กระทรวงศึกษาธิการมีผู้ตรวจราชการของกระทรวง เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจราชการ ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย ติดตาม และประเมินผลระดับนโยบาย เพื่อนิเทศให้คำปรึกษา และแนะนำเพื่อการปรับปรุงพัฒนาดังนี้ 1. ในระดับสำนักงานคณะกรรมการหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น ให้ทำหน้าที่ติดตามและประเมินผลนโยบายตามภารกิจ ตลอดจนนิเทศ ให้คำปรึกษา และแนะนำ เพื่อปรับปรุงพัฒนา 2. ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ให้เป็นการศึกษา วิเคราะห์ วิจัย นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการบริหาร และการดำเนินการ โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงาน และสถานศึกษาในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อการเตรียมการรับการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลจากหน่วยงานภายนอก 3. ให้มีคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับกระทรวงศึกษาธิการ และ 4. ให้มีคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา สำหรับแต่ละเขตพื้นที่การศึกษา กฎกระทรวง แบ่งส่วนราชการสำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2548 ข้อ 2 ให้สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนายุทธศาสตร์ การแปลงนโยบายของกระทรวงเป็นแผนปฏิบัติ ดำเนินการเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ จัดทำงบประมาณและบริหารราชการทั่วไปของกระทรวง เพื่อการบรรลุเป้าหมายและเกิดผลสัมฤทธิ์ตามภารกิจของกระทรวง โดยให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ศึกษา วิเคราะห์ จัดทำข้อมูลเพื่อใช้ในการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย และผลสัมฤทธิ์ของกระทรวง 2. พัฒนายุทธศาสตร์การบริหารของกระทรวง 3. แปลงนโยบายเป็นแนวทางและแผนการปฏิบัติราชการ 4. จัดทำงบประมาณและแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง 5. ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจราชการ และการตรวจสอบภายในราชการทั่วไปของกระทรวง 6. ดำเนินการเกี่ยวกับงานลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน 7. ส่งเสริมสนับสนุนงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย คณะกรรมการการศึกษาเอกชน คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา 8. ส่งเสริมประสานการศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และการกีฬา เพื่อการศึกษา ตลอดจนงานอื่น ๆ ที่มิได้กำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการใดในสังกัดกระทรวง 9. ประสานงานกับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกกระทรวง รวมทั้งดำเนินการเกี่ยวกับงานความช่วยเหลือและความร่วมมือกับต่างประเทศ ในส่วนที่มิได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการใด ในสังกัดกระทรวง 10. พัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารงานของกระทรวง 11. ดำเนินการเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการศึกษา และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมิได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการใดในสังกัดกระทรวง และ 12. ปฏิบัติงานอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนด ให้เป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของสำนักงานปลัดกระทรวง หรือตามที่รัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ มีการแบ่งส่วนราชการภายใน ตามกฎกระทรวง แบ่งส่วนราชการสำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2548 และฉบับที่ 2 และ 3 พ.ศ. 2556 และตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พ.ศ. 2546 ดังนี้ 1. สำนักอำนวยการ 2. ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 3. สถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา 4. สำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศ 5. สำนักการลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน 6. สำนักนิติการ 7. สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ 8. สำนักตรวจราชการและติดตามประเมินผล 9. สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10. สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เดิมชื่อ สำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน 11. สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เดิมชื่อ สำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน 12. สำนักส่งเสริมกิจการการศึกษา 13. กลุ่มตรวจสอบภายในระดับกระทรวง 14. หน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานปลัดกระทรวง 15. กลุ่มพัฒนาระบบบริหารสำนักงานปลัดกระทรวง 16. กลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมสำนักงานปลัดกระทรวง 17. ศูนย์บริการประชาชน 1579 18. สำนักงานเลขานุการกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และ 19. ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริต
เพื่อเมืองไทยสดใสสว่าง เพื่อทางก่อนที่มันจะสายเพื่อเมืองไทยสดใสสว่าง เพื่อทางก่อนที่มันจะสาย